สังโยชน์มีอะไรบ้าง สังโยชน์10 ภิกขุทั้งหลาย สังโยชน์10ประการเหล่านี้10ประการอะไรบ้าง คือ โอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการ และอุทธัมภาคิยสังโยชน์5ประการ โอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการอะไรบ้าง คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส กามฉันทะ พยาบาท เหล่านี้แลโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการ อุทธัมภาคิยสังโยชน์5ประการอะไรบ้าง คือ รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชา เหล่านี้แลอุท